คุณครูวิชัย อุ่นมหาวรรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมรัชมังคลาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ณ แขวงป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานคร จากรากฐานการเรียนรู้ระดับประถมศึกษา ที่โรงเรียนวัดมหรรณพาราม ในพระราชูปถัมภ์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร และโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ต่อยอดความฝันสู่รั้วมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย และสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คุณครูวิชัย อุ่นมหาวรรณ์ ได้เริ่มต้นเส้นทางวิชาชีพครู ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ต่อมาปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน ที่โรงเรียนแม่ต่ำวิทยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากนั้นปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนวาวีวิทยาคม อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ได้ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนที่โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมรัชมังคลาภิเษก อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย โดยตลอดระยะเวลาการทำงาน ได้มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการพัฒนาการเรียนการสอน และสร้างคุณประโยชน์ให้แก่วงการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็น ไหลมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ
ครับในช่วงโอกาสของการเกษียณอายุราชการของคุณครูวิชัยอุ่นมหาวรรณ
น้อมก้มกราบครู
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดี เป็นอย่างยิ่งครับ ที่คุณครูวิชัยอุ่นมหาวรรณ ได้ ปฏิบัติราชการและก็ครบวาระของการเกษียณอายุราชการอย่างสง่างาม บนพื้นฐานของการทำงานที่มี ทั้งลูกศิษย์เพื่อนร่วมงาน ที่เป็นกำลังใจให้ ในส่วนของการใช้ชีวิตหลังจากเกษียณ ก็ขออำนวยอวยพรให้คุณครูวิชัย อุ่นมหาวรรณได้ใช้ชีวิต อย่างมีความสุข อยู่กับครอบครัว แล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และถือว่าเป็นปูชนียบุคคลทางด้านการศึกษา และเป็นคุณครูที่ปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกมาอย่างยาวนานพอสมควร ก็ขอแสดงความยินดี กับการเกษียณอายุราชการอย่างสง่างามอีกครั้งครับ สวัสดีครับ
ความทรงจำแรกนะครับที่มีต่อครูวิชัยนะครับ ก็คือตอนที่ผมเรียนอยู่ชั้นม หนึ่งครับ ตอนนั้นครูวิชัยสอนวิชาการงานอาชีพนะครับ ต่อมาใน ช่วงของการแข่งขันกีฬากลุ่มสหวิทยาเขตนะครับ ผมก็ได้มาสมัครเป็นนักกีฬาเปตองของโรงเรียนนะครับ ก็รู้จักครูวิชัยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับครูวิชัยแกก็ทุ่มเทนะครับ เสียสละ แล้วก็สอนทักษะต่างๆ ให้กับผมเป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกเสมอมาก็คือครูวิชัยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น และมีความเสียสละที่จะ สั่งสอนลูกศิษย์นะครับ และดูแลลูกศิษย์อย่างเต็มที่ นะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพครูด้วยนะครับ สำหรับผมนะครับครูวิชัยก็คือเหมือนเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นไอดอลในการเล่นกีฬาเปตองของผมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ ครูวิชัยนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวันนะครับ ของชีวิตหลังเกษียณและขอสิ่งดีๆที่ครูได้ มอบให้กับศิษย์ทุกคนนะครับกลับส่งผลให้ครูมีแต่รอยยิ้มและความสุขในทุกๆวันครับ
ครูวิชัยนะครับ ก็เป็นครูที่ เสียสละและก็ทุ่มเทให้กับศิษย์ เสมอนะครับ ตั้งแต่สมัยผมเป็นนักเรียน มาจนถึงตอนนี้ที่ได้ทำงานร่วมกับครูนะครับ ก็สิ่งเหล่านั้นก็ยังปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ วันนี้ครู วิชัยได้พักแล้วนะครับ ก็ได้ ใช้ความทุ่มเทต่างๆ ไปกับสิ่งที่ครูวิชัยรักนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยความสุขมากมายเปี่ยมล้น เหมือนกับลูกศิษย์มากมายที่ครูวิชัยได้ อบรม ส่งเสริมมานะครับ ก็ขอให้ครูวิชัยครับมีความสุข กับ ชีวิตนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณครับคุณครู
เกษียณนี้ขอให้ครูวิชัยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ครูวิชัยมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีมาตลอด สาม ปี และหลังจากนี้ขอให้ครูวิชัยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหลังจากเกษียณค่ะ
หลังจากเกษียณนี้ขอให้ครูวิชัยมีความสุขมากๆค่ะ และรวยๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามสิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้กาลเวลาจะหมุนผ่าน หน้าที่ครูอาจสิ้นสุดลงตามวาระ แต่ความรัก ความเมตตา และความผูกพันจะยังคงอยู่ในหัวใจทุกคนตลอดไป
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน